สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ IPST News พบกับผมพุทธมณฑลคนข่าว มากันที่ประเด็นข่าวแรกครับ กับสถานการณ์โควิด เราจะไปติดตามสถิติยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นในวันนี้กับคุณถาปนาที่สำนักงานสบคกันครับ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพุทธรายงานสถานการณ์โควิดนะคะ ตอนนี้พบยอดผู้ติดเชื้อโควิดสะสมอยู่ที่ 2,938 รายค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 7 รายด้วยกันนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยรักษาหายแล้ว 2,652 รายค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 43 รายนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยยังคงรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีก 232 รายค่ะ และในจำนวนนี้นะคะ มียอดผู้เสียชีวิตนะคะ รวมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 54 รายค่ะ ซึ่งเพิ่มขึ้นมานะคะ 2 รายจากเมื่อวานนี้นะคะ
ตอนนี้พบยอดผู้ติดเชื้ออยู่ที่ 2,938 ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 7 รายค่ะ รักษาหายแล้ว 2,652 ราย กำลังรักษาอยู่อีก 232 ราย และในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้ว 54 ราย ซึ่งเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 2 รายค่ะ
ช่วงของข่าวกีฬาเราจะไปติดตามผลการแข่งขันการวิ่งควาย กับคุณสายสมรสอนวันเล่กันครับ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพุทธวันนี้นะคะ ดิฉันสายสมรสอนวันแรกค่ะ เรามาอยู่กันที่สนามการแข่งขันการวิ่งควายนะคะสำหรับปีนี้นะคะ มีการทำลายสถิติกันด้วยนะคะ สถิติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามสถิติในแต่ละปีกันเลยค่ะ
เรามาดูสถิติการแข่งขันวิ่งควายในแต่ละปีกันนะคะ ซึ่งเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างเจ้าทุยและเจ้าดำ เริ่มที่ปี 2560 เป็นเจ้าทุยที่ได้แชมป์ในปีนั้นไปค่ะทำสถิติไว้ที่ 10.44 วินาที ปี 2561 ยังคงเป็นเจ้าทุยที่รักษาแชมป์ไว้ได้ หยุดสถิติไว้ที่ 10.41 วินาที ปี 2562 ยังคงเป็นเจ้าทุยที่ได้แชมป์เหมือนเดิมนะคะทำสถิติไว้ที่ 9.12 วินาที และปี 2563 ค่ะ เจ้าดำสามารถแย่งแชมป์มาจากเจ้าทุยได้ทำสถิติไว้ที่ 9.09 วินาทีค่ะ
วันนี้ผมพุทธมณฑลคนข่าว และรายการ IPST News จะต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูนุสรากาเซมค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราเปิดหัวคลิปกันด้วยรายการข่าวใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าในรายการข่าวเนี่ยมักจะพูดถึงสถิติหรือว่าข้อมูลต่างๆอยู่เสมอ ซึ่งจะถูกนำเสนอในรูปแบบต่างๆนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ในวันนี้เนี่ยเราจะเรียนเนื้อหาของสถิตินะคะ ก็คือเป็นเนื้อหาในบทที่ 6 ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กันค่ะ อย่างที่นักเรียนทราบนะคะว่าการนำเสนอข้อมูลในทางสถิติเนี่ยจะมีหลากหลายรูปแบบใช่ไหมคะ ซึ่งในแต่ละแบบเนี่ยก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ตั้งแต่หลักการสร้าง การนำข้อมูลไปใช้ รวมถึงการตีความ และก็การอ่านค่าต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้วิธีให้เหมาะสมกับข้อมูลของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เดิมที่เกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลกันก่อนนะคะ
เรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ เริ่มกันที่แผนภาพจุดเลยค่ะ แผนภาพจุดเป็นการนำเสนอข้อมูลในเชิงปริมาณรูปแบบหนึ่งค่ะ โดยเราจะเขียนจุดแทนข้อมูลในแต่ละตัวไว้เหนือเส้นแนวนอนที่มีสเกลให้ตรงกับตำแหน่งที่แสดงค่าของข้อมูลนั้นค่ะ โดยแผนภาพจุดนะคะก็จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมของข้อมูลได้รวดเร็วกว่าการที่เราจะไปพิจารณาข้อมูลโดยตรงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราสนใจพิจารณาลักษณะของข้อมูลว่ามีการกระจายมากน้อยเพียงใดค่ะ ต่อมานะคะคือแผนภาพต้นใบค่ะ แผนภาพต้นใบเป็นการนำเสนอข้อมูลในเชิงปริมาณรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการที่เราเนี่ยเรียงข้อมูลแล้ว ดังนั้นก็จะช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นภาพรวมของข้อมูลได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ หลักการในการนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพต้นใบนะคะ ก็จะแบ่งตัวเลขที่แสดงข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยออกเป็น2ส่วนค่ะ คือส่วนของลำต้นและส่วนของใบ โดยส่วนของใบนะคะ ก็จะใช้ตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือสุดค่ะ ส่วนตัวเลขที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นส่วนของลำต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ตรงนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะ แถวนี้นะคะ 5-1 ตรงนี้นะคะ เราจะอ่านว่า 51 นะคะ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ 52 52 57 57 แล้วก็ 59 แค่นี้เองค่ะ การนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณด้วยแผนภาพจุดและแผนภาพต้นใบนะคะ ก็จะช่วยให้เราเห็นข้อมูลทุกตัวที่รวบรวมเก็บมาได้ และลักษณะการกระจายของข้อมูลนะคะ แต่ในกรณีที่ข้อมูลมีจำนวนมากๆเนี่ยรูปแบบการนำเสนอดังกล่าวก็จะไม่สะดวกและไม่นิยมค่ะ แต่การนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมนะคะ จึงเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เรานิยมใช้กันค่ะ เพราะก็จะช่วยให้เห็นลักษณะการกระจายของข้อมูลได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งฮิสโตแกรมก็จะมีลักษณะคล้ายกับแผนภูมิแท่งนั่นเองค่ะ แต่เราจะใช้ความสูงของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแทนความถี่ของข้อมูลเชิงปริมาณในแต่ละช่วงนั่นเองค่ะ
ในการทำความเข้าใจกับข้อมูลเชิงปริมาณที่มีจำนวนมากๆนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะต้องอาศัยเครื่องมือที่มาช่วยหาว่ามีข้อมูลใดที่ผิดปกติไปจากข้อมูลอื่นๆ หรือไม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการกับข้อมูลนั้นๆนะคะ อย่างเช่นในหัวข้อนี้ค่ะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับแผนภาพกล่องค่ะ เพราะว่าแผนภาพกล่องเนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้เราเห็นภาพของข้อมูลในเชิงปริมาณได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ แผนภาพกล่องยังจะช่วยให้เราเห็นแนวโน้มของข้อมูลที่อาจจะผิดปกติไปจากข้อมูลอื่นๆ จะได้นำค่านั้นออกไป และเราจะได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลอื่นๆ ได้ถูกต้องแล้วก็แม่นยำอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เราจะยังไม่สร้างแผนภาพกล่องนะคะ แต่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับค่าที่จะช่วยมาสร้างแผนภาพกล่องนะคะ นั่นก็คือควอไทล์นั่นเองค่ะสำหรับควอไทล์นะคะ คือค่าที่เกิดจากการที่เราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะ และแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ณ ตำแหน่งที่แบ่งแต่ละส่วนนะคะ เราจะเรียกว่าควอไทล์ที่1 ควอไทล์ที่2 แล้วก็ควอไทล์ที่3นะคะ ถ้าเราพิจารณาข้อมูลทั้งหมดออกเป็น 100% นะคะ เราก็จะเห็นว่าแต่ละส่วนเนี่ยจะคิดเป็น 25% ของข้อมูลทั้งหมดค่ะ นักเรียนลองพิจารณาจากรูปนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่าควอไทล์ที่2เนี่ย คือคิดเป็น 50% ใช่ไหมคะ แสดงว่าควอไทล์ที่2เนี่ยคือตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางพอดีเลยใช่ไหมคะ และทีนี้เราลองมาดูตั้งแต่จุดแรกนะคะ ไปจนถึงควอไทล์ที่2เนี่ย ตรงกลางระหว่างนี้ก็คือควอไทล์ที่1ใช่ไหมคะ ควอไทล์ที่1ก็เป็นจุดที่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วเราลองไปดูตรงควอไทล์ที่2นะคะ ควอไทล์ที่2เนี่ย ถ้าเราคิดจากควอไทล์ที่2ไปจนถึงค่าสูงสุดเลยของข้อมูลเนี่ย เราก็จะเห็นว่า
ควอไทล์ที่ 3 จะอยู่ตรงกลางของข้อมูลตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับควอไทล์ผ่านกิจกรรมที่มีชื่อว่าพลังงานจากผลไม้กันนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกนะคะที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือแถบกระดาษยาว 15 เซนติเมตรแบ่งออกเป็น 15 ช่องค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ยาว 15 เซนติเมตรเราจะแบ่งเป็น 15 ช่อง เพราะฉะนั้นก็จะได้ช่องละ 1 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือเตรียมตารางผลไม้ค่ะสำหรับข้อ 2 นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเตรียมให้นักเรียนเองค่ะ
สำหรับขั้นตอนการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นที่ 1 นั่นก็คือ เลือกผลไม้ที่ตัวเองชอบมากที่สุด 15 ชนิดจากรายการผลไม้ที่กำหนดให้ค่ะ โดยคุณครูก็จะมีตารางรายการผลไม้มาให้แบบนี้ค่ะ นักเรียนก็สามารถเลือกผลไม้ที่ตัวเองชอบมากที่สุด 15 ชนิดจากรายการผลไม้ดังนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะคะ โดยเลือกผลไม้ที่คุณครูชอบมากที่สุด 15 ชนิดนะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ชนิดแรกนะคะที่คุณครูจะเลือกนั่นก็คือแอปเปิลค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแคนตาลูปเราชอบกินแคนตาลูปเหมือนกันไหมก็เลือกเหมือนคุณครูได้นะคะ หรือใครไม่ชอบกินไม่ต้องเลือกแคนตาลูปก็ได้นะคะ เลือกชนิดอื่นๆก็ได้ ต่อไปนะคะคุณครูเลือกเป็นแคนเบอรี่ค่ะ แล้วก็เป็นน้อยหน่านะคะ แล้วคุณครูก็ชอบองุ่นนะคะ คุณครูก็เลือกองุ่น ชอบขนุน คุณครูก็เลือกขนุนนะคะ ลิ้นจี่ด้วยนะคะ ต่อไปคุณครูขอเป็นมะม่วงนะคะ คุณครูเลือกมะม่วงนะคะ เป็นพีชนะคะ เป็นลูกแพรนะคะ แล้วก็เป็นทับทิมนะคะ และคุณครูก็เลือกเงาะค่ะ สตรอเบอรี่ใครชอบสตรอเบอรี่ก็เลือกกันได้เลยนะคะ ต่อไปคุณครูชอบมะขามนะคะ และสุดท้ายนะคะ คุณครูจะเลือกเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองนับอีกทีเนาะได้ 15 ชนิดหรือยังนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 นะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้ทำการเลือกผลไม้ทั้ง 15 ชนิดเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเนี่ยทำการเลือกผลไม้ที่ตนเองชื่นชอบมา 15 ชนิดนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะทำการหยุดวิดีโอไว้ก่อนได้ เมื่อนักเรียนเลือกเสร็จแล้วก็ค่อยกลับมากดเล่นวิดีโอเพื่อทำกิจกรรมต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะนักเรียนก็เลือกผลไม้ที่ตัวเองชอบมากที่สุด 15 ชนิดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อสักครู่นะคะเราทำการเลือกผลไม้ 15 ชนิดไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ 2 เราจะทำการบันทึกแคลอรี่ของผลไม้ลงในช่องแถบกระดาษที่ยาว 15 เซนติเมตรนี้นะคะ โดยนักเรียนจะต้องเรียงลำดับแคลอรี่จากน้อยไปมากนะคะ ตอนนี้กระดาษเราจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนแคลอรี่ลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เวลานักเรียนทำการบันทึกแคลอรี่ของผลไม้นะคะ ลงไปในช่องแถบกระดาษนะคะ ที่ยาว 15 เซนติเมตรตรงนี้นะคะ นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ เมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วค่อยกดเล่นวิดีโอต่อค่ะ ตอนนี้นักเรียนกรอก ข้อมูลนะคะก็คือแคลอรี่ของผลไม้ลงไปในกระดาษที่ยาว 15 เซนติเมตรครบหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะพับครึ่งกระดาษออกเป็น 2 ทบด้วยกัน แบบนี้ค่ะ ครั้งที่ 1 นะคะ จากนั้นนักเรียนพับอีก 1 ครั้งค่ะ เป็นครั้งที่ 2 นะคะ จากนั้นนักเรียนก็ทำการคลี่กระดาษออกมานะคะ ก็จะปรากฏเป็นรอยพับด้วยกันทั้งหมด 3 รอย นักเรียนก็ดูว่าแคลอรี่ของผลไม้ตรงไหนที่มันตรงกับรอยพับของคุณครูจะได้เป็น 46 95 แล้วก็ 143 ของนักเรียนเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับคุณครูนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เลือกผลไม้เหมือนกันนะคะ แคลอรี่ของผลไม้ที่อยู่ตรงกับตำแหน่งของรอยพับก็จะเป็นตำแหน่งของควอไทล์นั่นเอง คือควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 ค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมการเลือกผลไม้ทั้ง 15 ชนิดเสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะ เราก็จะค้นพบว่าแคลอรี่ของผลไม้ที่ตรงกับตำแหน่งของรอยพับนะคะ ก็จะกลายเป็นควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 และควอไทล์ที่ 3 นั่นเองค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนสามารถทำกิจกรรมเพิ่มได้อีกนะคะ โดยการที่นักเรียนเนี่ยก็จะทำการเลือกผลไม้ที่ชอบมาอีก 4 ชนิดนะคะ และนำไปรวมกับ 15 ชนิดที่เราเลือกไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว ก็จะกลายเป็น 19 ชนิดค่ะ จากนั้นก็นำแคลอรี่นะคะ ไปบันทึกลงในแถบกระดาษที่ยาว 19 ช่องแบบนี้นะคะ นักเรียนก็บันทึกลงไป จากนั้นก็ทำแบบเดิมนะคะ ก็คือการพับครึ่งกระดาษนะคะ 2 ทบด้วยกัน จากนั้นนักเรียนก็จะได้แคลอรี่ที่ตรงกับรอยพับในแต่ละตำแหน่ง ก็จะเป็นค่าของควอไทล์ที่ 1 ควอไทล์ที่ 2 แล้วก็ควอไทล์ที่ 3 นะคะ แล้วก็มาสังเกตกันค่ะว่า ค่าของควอไทล์นะคะ ในที่เราเลือก 15 ชนิดกับที่เราเลือก 19 ชนิดเนี่ยแตกต่างกันหรือไม่ค่ะ นักเรียนกดหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วเลือกผลไม้เพิ่มอีก 4 ชนิดได้เลย จากนั้นก็ค่อยกดเล่นวิดีโอต่อค่ะ
เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันเลยดีกว่านะคะ คำถามมีอยู่ว่าจากขั้นตอนในข้อ 3 เพราะเหตุใดแคลอรี่ของผลไม้ที่ตรงกับรอยพับจึงเป็นค่าของควอไทล์แต่ละตำแหน่ง คุณครูจะให้เวลา 10 วินาทีในการคิดหาคำตอบนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ เหลือ 5 วินาที
หมดเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนดูภาพนี้ประกอบไปด้วยนะคะ เขาถามว่าผลไม้ที่ตรงกับรอยพับเนี่ย แคลอรี่ของผลไม้ที่ตรงกับรอยพับทำไมมันถึงเป็นค่าของควอไทล์ในแต่ละตำแหน่งใช่ไหมคะ นักเรียนลองดูนะคะ ครั้งแรกที่นักเรียนพับเนี่ยเท่ากับว่านักเรียนแบ่งข้อมูลออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ดังนั้นมันก็จะไปตรงกับตำแหน่งของควอไทล์ที่2 เพราะตำแหน่งของควอไทล์ที่2เนี่ยคือแบ่งข้อมูลออกเป็น2ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ ก็คือตรงที่เป็น 50% พอดีเลย พอนักเรียนพับอีก1ครั้งนะคะ นักเรียนก็จะกลายเป็นว่านักเรียนจะไปแบ่งครึ่งของส่วนแรกกับ อีกรอยหนึ่งก็จะคือจะไปแบ่งครึ่งของส่วนที่2ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วถ้านักเรียนสังเกตดีๆเนี่ยจากการพับของนักเรียนเนี่ยมันคือการแบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่ง ดังนั้นแปลว่ามันข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน เหมือนกับอะไรเลย เหมือนกับควอไทล์ใช่ไหมคะที่ข้อมูลเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน แล้วณตำแหน่งที่แบ่งแต่ละส่วนเราก็จะเรียกว่าควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2แล้วก็ควอไทล์ที่3เห็นไหมคะควอไทล์ที่2แบ่งครึ่งของข้อมูลทั้งหมดควอไทล์ที่1จะแบ่งครึ่งตั้งแต่ข้อมูลที่ต่ำลงมากว่าควอไทล์ที่2ใช่ไหมคะส่วนควอไทล์ที่3ก็คือจะเป็น ตำแหน่งตรงกลางนะคะที่อยู่สูงกว่า ควอไทล์ที่2เป็นต้นไปนะคะ เห็นไหมคะนี่ค่ะก็เลยได้ว่าเป็นควอไทล์ที่1ควอไทล์ที่2แล้วก็ควอไทล์ที่3นั่นเองค่ะ ถ้านักเรียนนะคะทำกิจกรรมต่อโดยการเลือกผลไม้ให้ครบ19ชนิดนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนี้กันค่ะ คำถามก็มีอยู่ว่าแคลอรี่ของผลไม้ที่เป็นค่าของควอไทล์ในแถบกระดาษทั้งสองเนี่ยแตกต่างกันหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถนำแถบกระดาษ15ชนิดและ19ชนิดเนี่ยมาดูได้เลยนะคะว่าควอไทล์ของนักเรียนเนี่ยแตกต่างกันหรือไม่คำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ อาจจะแตกต่างกันหรือไม่แตกต่างกันก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการเลือกผลไม้ที่ชอบเพิ่มมาอีก4ชนิดนะคะ แล้วก็ปริมาณที่บริโภคด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับกิจกรรมพลังงานจากผลไม้ คุณครูก็หวังว่านักเรียนเนี่ยจะเข้าใจและก็มองภาพของการหาควอไทล์โดยใช้มัธยฐานหรือว่าค่ากลางเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นจากกิจกรรมที่คุณครูให้นักเรียนทำนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะมาคำนวณหาค่าควอไทล์ทั้ง3ตำแหน่งกัน จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ